สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์เช้า Channel มาพบกับท่านอีกแล้วนะครับช่วงสมุนไพรใกล้บ้านวันนี้มาไกลบ้านนิดหนึ่งครับไปทำบุญในเมืองไกลนะฮะแต่ว่าเผอิญในที่พักซึ่งเขาทำเป็นที่พักที่เดิมน่าจะเป็นป่าครับเพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีรอยต้นไม้ใหญ่นะครับเราจึงได้เห็นภาพนี้ครับเป็นภาพที่ทุกท่านเห็นแล้วก็น่าจะตะลึงกับความงามนะครับที่มองเห็นอยู่นี้เป็นเห็ดครับเห็ดนั้นทุกชนิดนะครับเกิดมาจากเชื้อราแล้วก็กลายมาเป็นเห็ดแล้วก็เป็นอาหารเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากๆนะครับที่เห็นนี้หลายคนเห็นปั๊บเนี่ยก็คงจะเข้าใจก็คงจะคิดว่าโอ้นี่เป็นเห็ดหลินจือนะครับเพราะว่าลักษณะคล้ายเห็ดหลินจือมากๆครับแต่ว่าถ้าเรารู้เรื่องเห็ดถ้าเราดูแล้วเนี่ยไม่ใช่เห็ดหลินจืออย่างเดียวครับเห็ดที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นี่ประกอบด้วยเห็ดอยู่2ชนิดด้วยกันนะครับนะหรือบางทีก็อาจจะเป็นชนิดเดียวแต่ว่าอาจจะมีกลายพันธุ์นะครับเห็ดชนิดที่เห็นอยู่ในเบื้องบนแล้วก็เกิดเป็นชั้นๆเป็นแถบๆอยู่เนี่ยนะครับมีรูปร่างสวยงามเนี่ยนะครับดูแล้วเหมือนกับหางไก่นะครับหางไก่ตัวผู้ที่แผ่ออกมาในยามที่เขามีความรักในยามที่เขาจะจีบสาวซึ่งเป็นไก่ตัวเมียนะครับแต่ว่าเห็ดนี้เขาตั้งชื่อเอาไว้ว่าเห็ดหางไก่งวงครับท่านผู้ฟังที่เคยเห็นไก่งวงนะก็คงจะนึกออกว่าลักษณะไก่งวงเนี่ยหางของไก่งวงเนี่ยจะเป็นในลักษณะนี้นะครับสรุปว่าเขาเรียกว่าเห็ดหางไก่งวงนะฮะซึ่งก็เป็นเห็ดในประเภทเดียวกันหรือว่าตระกูลเดียวกันหรือวงเดียวกันกับพวกเห็ดหลินจือนั่นแหละนะครับสรรพคุณก็ใช้ย่อยเหมือนกันนะครับเรามาดูสรรพคุณครับเห็ดไก่งวงเนี่ยลดการอักเสบของเซลล์นะครับแล้วก็เพิ่มระดับภูมิต้านทานหรือภูมิคุ้มกันโรคต่างๆเนี่ยถึง
หางไก่งวง
300% นะครับโดยเฉพาะผู้ที่ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยนะครับภูมิจะถูก เพิ่มขึ้นดีดขึ้นถึง 97% เลยทีเดียวนะครับอันนี้ตามตำราแล้วก็งานวิจัยเขาบอกเอาไว้นะครับนอกจากนั้นนะครับเห็ดหางไก่งวงเนี่ยยังช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายครับโดยเฉพาะพิษที่เป็นพิษโลหะหนักๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกที่ทำงานกับพวกโลหะหนักๆที่สูดเอามลพิษมลภาวะอากาศและควันเข้าไปสู่ร่างกายแล้วก็ไปขังอยู่ในร่างกายนะครับเห็ดหางไก่งวงเนี่ยสามารถที่จะช่วยได้นะครับนอกจากนั้นนะครับยังช่วยต้านหรือช่วยลดความไวต่อการติดเชื้อโรคต่างๆด้วยเพราะว่าเรามีภูมิคุ้มกันแล้วนะครับเห็ดชนิดนี้ยังช่วยส่งเสริมการไหลเวียนโลหิตให้ดีขึ้นนะครับในร่างกายก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยทำงานดีขึ้นส่งเสริมการทำงานของไตมีฤทธิ์ช่วยขับปัสสาวะลดค่าของไตที่สูงขึ้นเนี่ยนะครับค่าการทำงานนะฮะก็ให้ต่ำลงได้นะครับป้องกันผลกระทบจากที่เกิดขึ้นจากแอลกอฮอล์นะฮะถ้ากินเห็ดชนิดนี้นะครับควบคุมคอเลสเตอรอลเลือดหรือว่าลดน้ำตาลในกระแสเลือดได้ด้วยนะครับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งที่ได้รับการฉายรังสีมาแล้วการ เคมีบำบัดหรือคีโมมาแล้วเนี่ยนะครับเห็ดชนิดนี้นะครับเอามาชงดื่มกินเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ร่างกายฟื้นฟูได้เร็วนะครับบรรเทา อาการทางระบบทางเดินหายใจนะครับเพิ่มภูมิคุ้มกันแก่ผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็ง ระยะที่1ถึงที่3เลยนะครับนะผู้ที่ป่วยเนี่ยจะสามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ค่อนข้างเร็วนะครับบรรเทาความระคายเคืองในระบบทางเดินอาหารนะครับแล้วก็ป้องกันการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะก็คือช่วยขับปัสสาวะด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยผลงานวิจัยนะครับทางการแพทย์เขายังบอกว่าเห็ดหางไก่งวงเนี่ยนะครับช่วยลดไขมัน LDL ซึ่งเป็นไขมันที่ไม่ดีนะครับแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลด้วยนะครับนอกจากนั้นถ้าเราดื่มเป็นประจำนะครับใช้ดื่มเป็นชาเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงครับเห็ดหางไก่งวงนี่ก็นับวันจะหายากนะครับลักษณะเขาจะเหมือนที่เห็นในภาพนะครับแล้วก็ลักษณะเขาจะเป็นดอกเห็ดที่บางฮะถ้าเมื่อเปรียบเทียบกับเห็ดหลินจือเห็ดหลินจือจะมีลักษณะดอกที่หนากว่านะครับแล้วเห็ดหลินจือเนี่ยจะไม่มีลายอยู่ในกลางดอกนะครับเอาละครับนี่ก็คือความรู้เรื่องเห็ดไก่งวงนะครับทุกท่านที่ได้ความรู้นี้แล้วก็คงจะหาเห็ดไก่งวงได้ถูกนะครับถ้าเห็นแล้วให้รีบเก็บเลยนะครับเพราะว่ามีค่ามากและก็ปัจจุบันนี้ก็มีคนเอาไปทำเป็นแคปซูลเห็ดขายนะครับตามท้องตลาดทั่วไปนะครับแต่ว่ายังหาได้ครับตามธรรมชาติก็ต้องดูว่าเกิดจากต้นไม้อะไรจากกออะไรนะครับสมุนไพรถ้าจะใช้ก็ต้องมีความรู้หรือถ้าไม่แน่ใจก็ต้องถามท่านผู้รู้นะครับอาจารย์เช้า Channel สมุนไพรใกล้บ้านนำคลิปดีๆความรู้ดีๆมาพบกับท่านเสมอนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับแล้วก็กดลูกกระดิ่งด้วยนะฮะมีคลิปใหม่ๆขึ้นมาท่านก็จะรู้ก่อนใครสวัสดีครับ